ประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้นั้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งครับ เขาคนนี้ได้มีโอกาสเข้าไปสมัครทำงานเป็นคนสวนที่บ้านหรูหลังหนึ่ง ฟังดูแล้วก็คงเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันแปลกและผิดปกติไปจากบ้านหลังอื่น คือเรื่องราวน่ากลัวสยองขวัญที่ผู้ชายคนนี้ได้พบเจอภายในบ้านครับ แค่ฟังก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ ผมอยากให้เพื่อนๆตั้งใจฟังเรื่องนี้กันให้ดีนะครับ รับรองว่าสนุกและตื่นเต้นอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณสองครับ เป็นประสบการณ์โดยตรงที่เกิดขึ้นเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมา คุณสองได้เล่าให้ฟังว่า ย้อนกลับไปในตอนนั้นเป็นช่วงที่เขาอายุ 28 ปีครับ เขาเองเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ทำงานรับจ้างทั่วไปอยู่ในไร่ในสวนของคนรู้จักภายในหมู่บ้าน ทำทุกอย่างที่เขาว่าจ้างให้ไปทำครับ ไม่ว่าจะเป็นงานตัดแต่งต้นไม้ เก็บผลไม้ และดูแลพืชสวนต่างๆ ซึ่งตัวเขาเองนั้นไม่มีงานประจำทำนะครับ อาศัยรับจ้างรายวันไปเรื่อยๆ แต่ว่างานในสวนผลไม้มันก็ไม่ได้มีตลอด หลังจากที่หมดหน้าผลไม้แล้ว เขาจึงตัดสินใจเข้าไปสมัครงานในไซต์งานก่อสร้าง มันเลยทำให้เขาได้มีโอกาสเดินทางไปทำงานในพื้นที่อื่นๆมากมายครับ จนมีอยู่ครั้งหนึ่ง ขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ที่ไซต์งานจังหวัดอยุธยา ในช่วงตอนกลางวันพักเบรกกินข้าว เขาได้เดินไปซื้อของที่ร้านขายของชำใกล้ๆกับไซต์งาน และได้พบกับป้ายประกาศที่เขียนติดไว้บนเสาไฟฟ้า บนป้ายนั้นเขียนไว้ว่า รับสมัครคนสวนประจำบ้านพักส่วนตัว ค่าจ้างรายเดือนเดือนละ 15,000 บาท พร้อมที่พักและอาหาร ซึ่งข้อความบนป้ายนั้นมันทำให้คุณสองถึงกับตาลุกวาวเลยนะครับ เพราะว่าถือว่างานนี้เป็นงานที่น่าสนใจ เงินดี แถมยังมีที่พักพร้อมกับอาหารให้อีก มันเป็นโอกาสที่เขาจะสามารถทำงานเพื่อเก็บเงินเก็บทองได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเป็นแบบนั้นเขาตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา และกดโทรไปยังเบอร์ติดต่อที่เขียนไว้บนป้ายทันทีครับ หลังจากที่รอสายอยู่ได้ไม่นาน พบว่าปลายสายเป็นเสียงผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง เธอบอกว่าเธอเองเป็นผู้ดูแลบ้านหลังนี้อยู่ บทสนทนาเป็นไปอย่างเรียบง่ายเลยครับ เธอเองไม่ได้สัมภาษณ์อะไรมากมาย ถามเพียงแค่ว่าทำงานสวนเป็นไหม และสะดวกย้ายมาอยู่ได้เลยหรือเปล่า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับงานสักเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็ทำให้คุณสองตัดสินใจที่จะตอบตกลงไปทำงานในทันที เช้าวันต่อมาคุณสองก็เดินทางเข้าไปที่บ้านหลังนี้ครับ เขาบอกว่าบ้านหรูหลังนี้นั้นตั้งอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ลึกเข้าไปในเขตชนบท ห่างจากตัวเมืองพอสมควร พื้นที่โดยรอบเป็นสวนผลไม้ มีคลองและก็ต้นไม้ขึ้นอย่างหนาแน่น ทำให้บรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบ บ้านหลังนี้เป็นคฤหาสน์2ชั้นแบบเก่า มีรั้วสูงและก็สวนขนาดใหญ่ตั้งอยู่ล้อมรอบ บรรยากาศดูร่มรื่น แต่ก็เต็มไปด้วยความเงียบสงัดอย่างบอกไม่ถูก ตอนที่ไปถึงนั้นเขาได้พบกับผู้หญิงคนที่เขาพูดคุยด้วยเมื่อวานครับ เธอได้แนะนำตัวว่าเธอเองชื่อนิ่ม เป็นหัวหน้าแม่บ้านที่ดูแลบ้านหลังนี้อยู่ หลังจากที่พูดคุยและก็แนะนำตัวกันเสร็จ คุณนิ่มก็ได้พาคุณสองเดินดูบรรยากาศรอบๆ เพื่อทำการแจ้งบอกครับ ว่าตัวเขาเองต้องรับผิดชอบพื้นที่ส่วนไหนบ้าง คุณสองเองก็เดินดูรอบๆไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เดินเข้าไปในตัวบ้านหลัก ได้แต่เพียงเดินดูรอบๆสวนภายนอกเท่านั้น ในตอนนั้นเขาก็ถามคุณนิ่มออกไปด้วยนะครับ ว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่อาศัยหรือเปล่า คุณนิ่มบอกกับเขาว่า ภายในบ้านมีเจ้านายพักอาศัยอยู่ แต่ว่าไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องใส่ใจ ทำงานของตัวเองแค่นั้นก็พอ คำตอบนั้นทำให้คุณสองรู้สึกโล่งใจขึ้นมาบ้างครับ เขาคิดว่าอย่างน้อยก็ยังคงมีคนอื่นอยู่ในบ้าน เขาไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในพื้นที่อันกว้างใหญ่นี้ หลังจากที่เดินดูรอบๆ รวมถึงรับรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรบ้างแล้ว คุณนิ่มก็เดินนำทางเขาอ้อมไปที่ด้านหลังบ้าน จนได้พบกับบ้านพักของคนสวน บ้านพักที่จัดเตรียมไว้ให้เป็นบ้านชั้นเดียว ปลูกวางเรียงติดกันทั้งหมด3ห้อง เป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆที่มีห้องน้ำในตัว ในตอนนั้นคุณสองบอกว่าเขาเองรู้สึกพอใจกับที่พักนะครับ เพราะเขาบอกว่าถึงแม้ว่ามันจะดูเล็กและดูเก่าไปบ้าง แต่มันก็ยังดูดีกว่าบ้านพักคนงานที่เขาเคยอยู่มา และเมื่อนึกถึงสวัสดิการที่ได้รับ ทั้งเงินเดือน บ้านพัก รวมถึงอาหารครบ3มื้อ มันก็ทำให้งานนี้เป็นงานที่ดีมากๆในความคิดของเขา คุณนิ่มบอกกับคุณสองว่า วันนี้ให้เขาพักผ่อนได้เลยครับ และในพรุ่งนี้เช้าให้เขาเริ่มทำงานเป็นวันแรก เมื่อพูดจบ คุณนิ่มก็ขอตัวเดินกลับไปที่บ้านหลังใหญ่ ส่วนตัวของคุณสองนั้นก็เข้าพักที่บ้านพักหลังแรกครับ ชีวิตคนสวนในบ้านพักหลังใหม่ คืนแรกก็ผ่านไปได้โดยที่ไม่มีอะไรผิดปกติ มีเพียงความรู้สึกแปลกๆที่มันอธิบายไม่ถูก เขาบอกว่าในช่วงเวลากลางวันบ้านหรูหลังนี้เป็นบ้านที่น่าอยู่ ดูร่มรื่นและเงียบสงบเป็นอย่างมากเลยครับ แต่หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินไปกลับกลายเป็นว่า บรรยากาศมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเลย บ้านหลังใหญ่โตที่มีห้องพักอยู่มากมายกลับปิดไฟมืดสนิท มีเพียงหลอดไฟนีออนหน้าบ้านที่ถูกเปิดทิ้งไว้เพียงดวงเดียวเท่านั้น ทุกอย่างมันเงียบมากๆเลยครับราวกับไม่มีใครใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านหลังนี้เลยแม้แต่คนเดียว และที่น่าแปลกไปมากกว่านั้นคือคุณสองเองมีความรู้สึกว่าเหมือนตัวเองกำลังถูกจับจ้องโดยสายตาของใครบางคนอยู่ตลอดเวลา เช้าวันต่อมาคุณสองก็เริ่มต้นทำงานตั้งแต่เช้าด้วยความขยันขันแข็งนะครับ เขาทำความสะอาดสวนตัดแต่งกิ่งไม้แล้วก็กำจัดวัชพืช ซึ่งงานที่เขาต้องทำนั้นดูมีมากมายหลายส่วนเลยทีเดียว คาดคะเนจากสายตาคิดว่าไม่มีคนสวนคนไหนเข้ามาดูแลพื้นที่นี้นานมากแล้วครับในช่วงบ่ายของวันนั้นขณะที่เขากำลังตัดแต่งต้นไม้อยู่ในสวนเพียงลำพัง อยู่ดีๆเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นที่ด้านหลังเป็นเสียงเหมือนคนเหยียบใบไม้แห้งดังชัดเจนมากๆเลยครับ ในตอนแรกคุณสองคิดว่าน่าจะเป็นคุณนิ่มหรือไม่ก็เจ้าของบ้านที่อาจจะมาเดินตรวจสอบความเรียบร้อย แต่เมื่อเขาหันหลังกลับไปมองเขากลับไม่เจอใคร คุณสองได้แต่ปลอบใจตัวเองครับคิดว่าเสียงที่ได้ยินนั้นอาจจะเป็นเสียงของหมาหรือไม่ก็แมวจรแถวนี้ เขาก็เลยไม่ได้คิดอะไรหันหน้ากลับไปทำงานต่อ แต่หลังจากนั้นไม่นานคุณสองก็ได้พบเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องตกใจ หางตาของเขาเห็นเงาร่างของใครบางคนกำลังยืนอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ คุณสองถึงกับชะงักและรีบหันหน้ามองไปยังจุดนั้นทันที แต่ก็ไม่พบเจอใครนะครับ เขาถึงกับกระพริบตาอยู่หลายครั้งเพราะคิดว่าสายตาอาจจะเหนื่อยล้าแล้วก็ตาฝาดไปเอง วันแรกของการทำงานก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ โดยจำนวนงานที่ต้องทำมันทำให้เขารู้สึกเหนื่อยล้าเป็นอย่างมาก เขาจึงรีบเข้านอนตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้วก็หลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ในกลางดึกคืนนั้นระหว่างที่เขากำลังนอนหลับอยู่บนเตียง อยู่ดีๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นที่หน้าห้อง ก๊อกก๊อกก๊อก คุณสองสะดุ้งตื่นด้วยความงัวเงียครับ เขาค่อยๆดันตัวขึ้นจากเตียงและได้แต่นึกอยู่ในใจว่าใครกันนะที่มาเคาะประตูกลางดึกแบบนี้ เขาลุกขึ้นแล้วก็เดินไปยังหน้าต่างเพื่อเปิดม่านออกดู แต่ในจังหวะที่ม่านเปิดแง้มออกคุณสองก็ถึงกับสะดุ้งด้วยความตกใจ เพราะที่หน้าห้องตรงมุมมืดของตัวอาคาร มีเงาดำๆยืนอยู่ตรงนั้น มันไม่ขยับไม่ไหวติงแค่ยืนอยู่นิ่งๆแบบนั้น สีดำเข้มมากกว่าความมืด เห็นแบบนั้นมันทำให้คุณสองรีบปิดม่านในทันทีครับและเขาก็รีบถอยหลังกลับไปที่เตียง เขาบอกว่าเขาตกใจเป็นอย่างมากตกใจจนตัวสั่นทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ปลอบใจตัวเองซ้ำไปซ้ำมาว่าสิ่งที่เห็นอยู่ในตอนนี้เป็นเรื่องที่เขาคิดไปเองเพียงเท่านั้น แต่แค่เพียงไม่กี่นาทีต่อมาเสียงเคาะประตูหน้าห้องมันก็กลับขึ้นมาดังอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้มันเคาะแรงขึ้นรัวขึ้น เสียงดังกึกก้องจนทำให้เขาแทบสติแตกเลยครับ แต่ด้วยความอยากรู้ทำให้คุณสองรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี เดินไปที่หน้าต่างและเปิดม่านแง้มออกดูอีกครั้ง แต่ได้พบว่าเงานั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงแค่ต้นไม้สูงใหญ่ที่ปลิวไสวไปตามสายลม เช้าวันต่อมาหลังจากที่ตื่นขึ้นก่อนที่จะเริ่มงานคุณสองตัดสินใจเดินเข้าไปหาคุณนิ่มเพื่อเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้เธอฟัง แต่หลังจากที่เธอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วเธอกลับทำหน้าเครียดและพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงที่ไม่น่าฟังสักเท่าไหร่ว่า คุณอย่ามาถามเรื่องนี้เลยค่ะแค่ทำงานของคุณให้ดีก็พอแล้ว คำตอบที่ได้รับกลับมามันทำให้คุณสองรู้สึกไม่สบายใจเลยครับ แต่สุดท้ายแล้วงานก็ยังคงต้องเป็นงานครับ เขาพยายามลืมเรื่องที่เกิดขึ้นและเดินกลับออกมาเพื่อไปทำหน้าที่ของตัวเองตามปกติ ในตอนที่เดินออกมาระหว่างที่กำลังเดินผ่านตัวบ้านใหญ่ สายตาของเขาได้สังเกตเห็นว่า มีห้องนอนหนึ่งที่ชั้นสองหน้าต่างปิดสนิท มีผ้าม่านสีดำบดบังจากด้านในไว้อย่างมิดชิด เขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับเดินเข้าไปในสวนและทำงานตัวเองต่อไป แต่ในกลางดึกคืนนั้นกลับมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ระหว่างที่คุณสองกำลังนอนหลับอยู่บนเตียง อยู่ดีๆก็มีเสียงโวยวายของใครก็ไม่รู้ครับดังออกมาจากบ้านหลังใหญ่ เมื่อได้ยินแบบนั้นหลังจากที่ตื่นขึ้นเขาก็รีบคว้าไฟฉายและเดินออกมาจากบ้านพัก เพื่อตั้งใจออกไปตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่กลับกลายเป็นว่าหลังจากที่ประตูเปิดออกมา บรรยากาศทุกอย่างภายนอกมันเงียบสงัดครับ เสียงโวยวายนั้นหายไปแล้วเหลือไว้เพียงความมืดที่รายล้อมอยู่รอบตัว บ้านหลังใหญ่ยังคงเป็นเหมือนเดิม มีเพียงไฟที่หน้าบ้านเปิดไว้เพียงเท่านั้น เขารีบใช้ไฟฉายสาดส่องมองไปรอบๆแต่ก็ไม่พบเจออะไร จนมีอยู่จังหวะหนึ่งที่หางตาของเขาเหลือบขึ้นมองไปยังชั้นสอง และได้พบกับบางสิ่งที่ดูผิดปกติเขาสังเกตเห็นว่าห้องนอนที่ชั้นสองมีบางอย่างเคลื่อนไหวครับ ผ้าม่านสีดำที่ปิดสนิทในช่วงเวลาตอนกลางวัน ตอนนี้มันกำลังขยับเอง ค่อยๆรูดเปิดออกอย่างช้าๆ จนทำให้คุณสองได้เห็นบางอย่างที่ทำให้เขาต้องขนลุกไปทั้งตัว ด้านหลังผ้าม่านสีดำที่กำลังเปิดออก มีผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ เธอสวมใส่ชุดสีดำ ผมสีดอกเลา เธอชะโงกหน้าออกมาแล้วก็ใช้สายตาจับจ้องมองมาที่เขา คุณสองบอกว่าสายตาคู่นั้นเป็นสายตาที่น่ากลัวเป็นอย่างมากเลยครับ ผู้หญิงคนนั้นยิ้มให้กับเขา เป็นรอยยิ้มสยดสยองที่ทำให้คุณสองต้องขนลุกไปทั้งตัว เขาบอกว่าณวินาทีนั้นเขาเองทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับ ได้แต่ส่งยิ้มกลับไป หลังจากนั้นก็รีบหันหลังเดินกลับเข้าไปในห้องด้วยความรวดเร็ว ในใจเขาได้แต่คิดว่าผู้หญิงคนที่เขาเจอเมื่อกี้น่าจะเป็นเจ้าของบ้านอย่างแน่นอนครับ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาทำงานที่นี่มาก็หลายวันแล้ว แต่กลับไม่เคยพบเจอเธอมาก่อนเลย แถมการพบเจอกันในครั้งแรกยังเป็นช่วงเวลากลางดึกอีกต่างหาก มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกแปลกใจอย่างบอกไม่ถูก วันต่อมาหลังจากที่ทำงานเสร็จในช่วงตอนเช้านะครับ คุณสองบอกว่าเขาเองรู้สึกอยากจะกินอาหารตามสั่งเป็นอย่างมากเลยครับ เขาจึงตัดสินใจที่จะขี่จักรยานออกไปยังร้านอาหารตามสั่งที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากบ้าน ตอนที่ไปถึงร้านเขาก็สั่งข้าวผัดหมู หลังจากนั้นก็นั่งรออยู่ที่โต๊ะ ด้วยความที่เป็นคนแปลกหน้าในย่านนี้นะครับ แม่ค้าสูงวัยเจ้าของร้านจึงเอ่ยปากถามกับเขาว่า หนุ่ม ป้าไม่เคยเห็นหน้าเลย เป็นใครมาจากไหนหรอ คุณสองจึงตอบกลับไปครับ ว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนสวนคนใหม่ของบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ด้านในสุดซอย ทันทีที่พูดจบ แม่ค้ากลับทำสีหน้าที่ดูแปลกไป เธอเองจ้องมองคุณสองด้วยสายตาที่แปลกใจอย่างบอกไม่ถูก ก่อนที่จะพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณสองแทบช็อกไปเลยครับ เก่งมากเลยนะเนี่ย อยู่ยังไงคนเดียวอ่ะ บ้านหลังใหญ่โตขนาดนั้น คำพูดนั้นทำให้คุณสองหัวใจแทบหยุดเต้นไปชั่วขณะเลยนะครับ เขารีบหันหน้าไปหาแม่ค้าทันที และถามกับเธอว่า เมื่อกี้ป้าหมายความว่ายังไงนะครับ คุณป้าเจ้าของร้านทำหน้าแปลกใจไปมากกว่าเดิมอีก แล้วก็บอกกับเขาว่า อ้าว นี่ไม่รู้เหรอ คิดว่ารู้แล้วซะอีกนะเนี่ย บ้านหลังนั้นไม่มีใครเขาอยู่กันหรอก มันว่างมาหลายปีแล้ว มีแต่แม่บ้านกับคนสวนที่เข้าไปดูแลเป็นครั้งคราวเท่านั้นแหละ คุณสองได้ยินแบบนั้นก็เริ่มรู้สึกเย็นวาบที่ด้านหลังเลยครับ คำพูดของแม่ค้าทำให้เขาเริ่มนึกถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปทำงาน เขาได้ยินแบบนั้นก็รีบถามต่อทันทีนะครับ ว่าบ้านหลังนั้นมันไม่มีคนอยู่จริงๆหรอ แล้วเจ้าของบ้านล่ะเขาไปไหน คุณป้าบอกว่าเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่ง เธอมีฐานะร่ำรวยมากๆ แต่ในเวลาไม่นานเธอกลับล้มป่วยอย่างหนัก แล้วก็เสียชีวิตอยู่บนห้องนอนชั้นสองเมื่อหลายปีก่อน ในตอนนั้นเขาเองไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยินเลยนะครับ เขารีบเถียงออกไปทันทีว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะเมื่อคืนเขายังเห็นผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ที่ห้องนอนชั้นสองอยู่เลย คุณป้าถึงกับส่ายหน้าเบาๆก่อนที่จะพูดประโยคสำคัญที่ทำให้คุณสองต้องขนลุกไปทั้งตัว ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเธอยังอยู่ที่นั่น ลูกหลานของเธอไม่ได้ย้ายร่างออกมาจากบ้าน สาเหตุก็เป็นเพราะว่าเธอรักบ้านหลังนี้มาก พวกเขาจึงเก็บร่างไว้ที่ห้องนอนชั้นสอง เรื่องราวที่ได้รู้มันทำให้คุณสองถึงกับช็อกไปเลยครับ เขาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกันและมันสามารถเฉลยเรื่องราวแปลกๆทุกอย่างได้อย่างหมดสิ้น เรื่องทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแต่มันคืออะไรบางอย่างที่ยังคงอยู่ในบ้านหลังนั้นอย่างแน่นอน เรื่องราวทั้งหมดที่ได้รับรู้ทำให้เขารู้ว่าตัวเขาเองคงไม่สามารถทำงานอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้อีกต่อไปครับ หลังจากที่กินข้าวเสร็จคุณสองก็กลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง เขาเก็บข้าวของทุกอย่างและย้ายหนีออกมาในวันนั้นทันที และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณเรื่องราวเรื่องนี้จากคุณสองมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังจบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่ามีหลากหลายเรื่องราวเลยนะครับที่พวกเราเคยได้ยินกันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับงานปริศนา งานที่ดูเหมือนจะง่ายดายแถมยังให้ค่าตอบแทนที่สูงมากต่างหาก แต่พอเจ้าของเรื่องได้เข้าไปทำงานแล้วพวกเขากลับได้พบเจอกับเรื่องราวแปลกประหลาดที่ตัวพวกเขาเองก็คาดไม่ถึงพอฟังเรื่องราวแบบนี้แล้วมันก็เป็นคติสอนใจให้พวกเราได้เหมือนกันนะครับ ว่าบางครั้งบางทีงานที่ดูง่ายๆและได้เงินเยอะๆพวกเราก็ควรจะต้องเอะใจสักนิดนึงนะครับว่างานพวกนี้มันมีอะไรแอบแฝงที่พวกเราไม่รู้มาก่อนหรือเปล่า เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้จบแล้วกล้าไปทำงานแบบคุณสองกันบ้างไหม หรือว่าในชีวิตของเพื่อนๆเองเคยประสบพบเจอกับงานแปลกๆแบบนี้บ้างหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญแล้วอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ